สวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning everyone. Today we will study about zoo. วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะ สัตว์ภาษาอังกฤษว่า animals animals พูดตามครูนะคะ animals โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลย สัตว์ชนิดแรกที่เขาบินได้นะคะ What is this? A bird. A bird นักเรียนพูดตามนะคะ A bird โอเค บินได้ อันที่สองเจ้าป่ามาแล้ว ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า lion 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 ไม่ใช่ lion นะคะ ไม่เอานะคะ แบบนี้ lion โอเค ต่อไป เป็นการ์ดของเราช่วยเฝ้าบ้านได้ อะไรเอ่ย dog a dog a dog D O G dog นะคะ ต่อไปสัตว์ชนิดนี้นะคะ กินเมล็ดทานตะวันเมล็ดพืชเป็นอาหาร What is this? Hamster. A hamster. ต่อไป รับประทานเนื้อสัตว์ของสดเป็นอาหารนะคะ สัตว์ชนิดนี้คือ tiger พูดตามครูค่ะ tiger อันนี้นักเรียนจะจำสับสนนะคะที่ครูสอนมา คือตัวนี้ ตัวนี้คือ lion lion tiger tiger นะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ระหว่างเสือกับสิงโต ต่อไป long neck คอยาว What is this? Giraffe giraffe ไม่ใช่ยีราฟนะคะ ยีราฟคือภาษาไทย ภาษาอังกฤษเรียกว่า giraffe โอเค เดินต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม What is this? Turtle turtle นักเรียนพูดตามคุณครูนะคะ turtle โอเค fish fish ต่อไป อ่ะ อันนี้มีประโยชน์คือสามารถไล่หนูได้แล้วก็เป็นเพื่อนเล่นเราได้ด้วยนะคะ cat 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 The last one อันนี้มีหลายสีนะคะ อาจจะมีพิษแล้วก็ไม่มีพิษ ฉะนั้นถ้านักเรียนเห็นนะคะ นักเรียนก็ไม่ควรที่จะอยู่ใกล้ มันคือ snake snake ไม่ไม่เอา snake นะคะ snake snake นั่นเอง โอเค เดี๋ยวครูจะขอสุ่มมาสักห้าอัน นักเรียนจะตอบได้หรือเปล่า อ่าไหนดีนะ What is this? One two three. Tiger tiger เก่งมากค่ะ ต่อไป ตึ้ง อะไรเอ่ยเจ้าป่า one two three L L lion lion อีกสามอันนะคะ ผ่านไป ตึ้ง F F fish fish ดูปากของครูนะคะ fish fish ปากดูปากของครูอีกสองอัน อ่า ง่ายๆ เป็นเพื่อนเล่นได้ เมียวเมียวเมียว cat cat สุดท้าย the last one เฝ้าบ้านได้ เป็นเพื่อนเล่นเราได้ ซื่อสัตย์กับเรามากค่ะ dog dog d d dog โอเค วันนี้นะคะเราได้เรียนเรื่อง animals กันไปแล้วนะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนนั้นได้นำกลับมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เมื่อนักเรียนเห็นในทีวีนะคะ ในการ์ตูนต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะไปฝึกกับคุณพ่อคุณแม่ อาจจะนำกลับไปเล่าต่อบอกต่อกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีเรื่องสัตว์ที่จะมาฝากเพียงแค่นี้ค่ะ